โอ้เห็นไกลยังเลยพี่ลองซันดูเนาะ ไกลจังเลย
สวัสดีพี่ๆน้าๆผู้ที่มีใจรักในการหาปลาทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดี น้าเกียรติด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้นัดหมายกับน้าเกียรตินะครับ มาอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะครับ พี่นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้เอาแว่นของผมนะครับ เป็นแว่นโพลาไรซ์นะครับ พี่นะครับ ซึ่งผมใช้นะครับดีมากแล้วก็ มีพี่ๆน้าๆหลายท่านมากเลยนะครับ ที่ถามผมเข้ามานะครับว่า ผมใช้ดีไหมเนาะ ให้ผมเอามาขายเนาะ วันนี้นะครับ ผมก็ได้เอามานะครับ ซึ่งผมเป็นคนขายแว่นอยู่แล้วครับ ผมเป็นคนขายแว่นกันแดดสายตาสั้นสายตายาวครับพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพี่เกียรติถือก่อนเนาะ อันนี้ครับพี่นะครับ เป็นเลนส์ที่ผมใช้นะครับ เลนส์ออโต้นะครับตัวนี้ครับ เลนส์ออโต้อย่างดีนะตัวนี้ครับ วัสดุดีมากนะครับ ตัวนี้ครับ
นี่หนี ยัง
ครับ มีหมาหน่อยครับ <laughs> มีหมาอยู่แถวๆนี้
มีสมุนครับสมุน
อันนี้นะครับนี่ฮะ เป็นโพลาไรซ์อย่างดีครับพี่นะครับ วัสดุดีมากครับตัวนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมก็จะเอาให้พี่สมเกียรตินะครับ test นะครับ ดีมากครับ ใช้ในการมองปลาครับว่าพี่สมเกียรติเนาะ
ครับผม
ครับ วันนี้ผมก็จะเอาให้พี่สมเกียรติ test นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปออกหมายดูนะครับ ว่าเป็นไงเนาะ สำหรับพี่ๆน้าๆท่านใดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สามารถทักหาผมได้เลยนะครับ พี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ผมไว้ใต้ลิงก์นะครับ สามารถโทรเข้ามาหาผมได้เลย ว่าชอบเนาะพี่นะเนาะการันตีว่าใช้ดีครับ เป็นทรงแฟชั่นนะครับ ไม่ใช่ทรงสปอร์ตนะครับ ทรงสปอร์ตผมก็มีนะครับพี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็กำลังทยอยมานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้พี่สมเกียรติไป test นะครับ พี่นะครับ ครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรานั่งเรือไปกันเลยนะครับ พี่นะครับ ลองไปดูเนาะจะเป็นไงเนาะพี่สมเกียรติเนาะ
ครับวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่านี่ลมสงบดีเหมือนกัน อาจจะมีตัวลอยหรืออาจจะมีตัวตอร์ปิโดมาก็ได้
มันอยู่ในน้ำเราไม่รู้เนาะ
มันอยู่ในน้ำเราไม่รู้
เอาพี่สมเกียรติเนาะ
<laughs> ครับเรา
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม
โอเคครับ
โอ้เห็นไกลยังเลยพี่ลองซัดดูเนาะ ไกลยังเลย โอ้โหหงายท้องเลย หลุดมาแล้วหลุดมาแล้ว หลุดมาแล้วครับ หลุดมาแล้ว ไกลอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวลองซัดดูนะฮะ ไกลอยู่ไกลอยู่ หลุดมาแล้วครับ มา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 โอ้อย่าไปพันดิอย่าไปพัน มาแล้วครับ มาแล้วพี่นะ เอาหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วครับ โอ้เข้ากลางเป้าอะ เข้ากลางเป้าเลย ไซส์น่าจะ1 กิโลได้ครับ อยู่ข้างล่างนั่นนะ ไซส์น่าจะ1 กิโล ลอยฮะ ลอยตุ้มป่องเลย ได้ซ้ำไหมเนาะนี่ ปืนวางดีก่อนนะ ปืนวางดีก่อน โอเค เดี๋ยวค่อยดึงมา ไม่หลุดง่ายครับแบบนี้ไม่มีหลุดเนี่ย ติดดีครับติดดี ไม่มีหลุดง่ายแน่นอน โอ้ ยิงซ้ำดีกว่าเนาะพี่เกียรติเนาะ ซ้ำไล่ขึ้นมาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวผมก็ค่อยดึงฮะ เห็นนะพี่นะครับเดี๋ยวผมตัดภาพด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นการเสียเวลา ดูพี่เกียรตินะดูพี่เกียรตินะ ซัดตัวนั้นครับ โดนนะพี่เกียรติซัดโดนนะ นู่นนะครับโดนแล้วโดนแล้ว ของผมยังอยู่นี่นะ พี่เกียรติซัดนะครับนู่น โดนนะ <laughs> พี่เกียรติซัดโดนนะครับ ไซส์น่าจะไซส์เดียวกันเลยครับพี่นะครับ นะฮะ พี่เกียรติซัดแล้วนะครับ ดูนู่นนะ พี่เกียรติก็ได้นะครับ ผมก็ได้นะไซส์เดียวกันครับ โอ้ มัดไว้ก่อนดีกว่าครับ เนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ มัดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาลูกดอกมาซ้ำอะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพนะครับของพี่เกียรติอยู่ข้างล่างนะครับ บางสาวขึ้นนะโอเคครับ ครับผมพี่นะครับหลังจากที่ เฝ้าหมายแรกไปนะ ได้แต้มเดียวครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ย้ายมาที่ห้างเหล็กของ นาวีนะอันนี้ครับห้างเหล็กของท่านเลยนะนี่ ห้างเหล็กเลยครับนี่ สูงข้างล่างนะพี่นะลองดู นี่ ครับก็ต้องขอขอบคุณ นาวีมากนะครับที่ ได้ให้เกียรติผมเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับได้มานั่งห้างเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับแล้วก็ จะลองลุ้นต่อไปเนาะมีตัวนะพี่นะเนาะ ซึ่งลมเองก็แรงมากครับจากจุดแรกครับ โอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยครับพี่นะครับ โดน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  มันโดนนะ โดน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 นะโดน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 โอ้อย่าคล้องเด้ออย่าคล้องเด้ออย่าคล้องอย่าคล้อง ไม่คล้องฮะ ไม่คล้องไม่คล้องมาแล้วมาแล้วโอ้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วอย่าอย่าอย่า อย่าอยู่ครับอย่าอยู่อย่าอยู่ เรื่องจุดสำคัญนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย เอา <laughs> หลุดนะโดนหลุดแล้วครับ ได้แล้วครับพี่นะ ผมว่าโลบวกครับ ผมว่าโลบวกฮะ ขออนุญาตหายใจหน่อยนะครับ โอ้โหกลางเป้านะพี่นะกลางเป้าเลยเดี๋ยวผมปปืนไว้ก่อน กลางเป้าครับ มันอยู่ในน้ำนะนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัดภาพลงไปเอานะ โอเคนะครับผมมาถึงนะครับ นี่แหละพี่นะนี่ โอ้โห ดูในน้ำเหมือนเล็กกันนี่ <laughs> ตัวใหญ่ไม่เบานี่ ตัวใหญ่ไม่เบาผมดูในน้ำเหมือนตัวเล็กนะนี่ โอ้ นี่ครับพี่นะครับ เดี๋ยวลองสังเกตที่ผมสังเกตฮะ ดูนะนี่ ข้อดีของลูกดอกช่างกล้านะครับ พี่นะดูนะนี่ นี่ครับ พอเรายิงทะลุไปนะ นี่ครับ นี่ครับผมมัดตรงนี้นะครับ คือมันจะล็อกเลยครับปลาดิ้นนะนี่ฮะมันล็อกเลยครับนี่ พี่นะดูฮะ นี่ครับข้อดีของลูกดอกช่างกล้าครับ มันดีอย่างนี้นั่นแหละครับ เอาละ เดี๋ยวลุยต่อนะพี่นะเนาะผมขอเก็บปลาเลยนะพี่นะครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยครับผม มันกินโน่นนะ มันกินต้นไม้โน่นนะผมจะลองยิงดูไหมเนาะ มีตัวนึงตรงนี้ อยู่ในน้ำ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน มีตัวนึงตรงนี้นะอยู่ในน้ำ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน โดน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  โดนโดนโดนสวยครับใช่สวย โดนโดนโดน เอ้าหลุดเปล่านี่ โดนนะโดนนะ เอ้า มันจะโดนหางนะ อยู่ไหมเนาะ ดูก่อนนะว่ายังอยู่ไหม เดี๋ยวมันจะหลุดแล้วโอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ หลุดไหมหลุดไหม โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ติดข้างล่างนะ โอ้ หลุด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 มาหลุดมาหลุดมา หลุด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  โดนแบบมันมานะพี่นะ มันมานะ มันกำลังจะว่ายหนีครับ มันกำลังจะว่ายหนีผมเลยซ้ำผมเลยแบบยิงเผื่อเอาฮะ โอ้ย มันโดนส่วนไหนเนาะหลุดบ่ หลุดบ่นี่ ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ ผมเห็นคือมันแบบจะวิ่งแบบมันเป็นปลาว่ายมันไม่อยู่นิ่งฮะ ผมก็เลยยิงเผื่อเลยพี่นะ อยู่ข้างล่างนู้นนะ เดี๋ยวลงไปเอาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลงไปเอานะพี่นะ เดี๋ยวผมลงไปเอาละ เดี๋ยวผมลงไปเอาเดี๋ยวผมลงไปเอา อยู่ข้างล่างนี่ครับ โอ้โห ขนาดผมยิงเผื่อนะ ไปโดนหางมันนะพี่นะลองคิดดูฮะ อันนี้ก็แต้มที่3ผมนะนี่ ใหญ่อยู่นะผมว่าน่าจะโลบวกครับ โลบวกเกือบ2ได้นะครับ โอ้โหใหญ่นะพี่นะ โอ้โห ใหญ่มากพี่นะ นี่ดู โอ้ ใหญ่เลยครับนี่ โอ้ ใหญ่แล้วดูโอ้ ค่อยยกนะ โอ้โห ได้มาแล้วโอ้โห โอ้โห น่าจะเกือบ2แล้วพี่นะนี่ น่าจะเกือบ2แล้วครับ ทะลุเลย ดูผมยิงนะ เกือบไม่ได้ตัวนี่ โอ้ มันหมานแล้วพี่นะนี่ ดูนี่ หมานมากเลย ครับผมพี่นะครับนี่ ใหญ่ครับพี่นะครับ ผมว่าน่าจะเกือบ2ได้ครับอย่างน้อยโลครึ่งมีแน่นอนครับ <laughs> แต้มที่3ผมว่าคุ้มค่าแล้วพี่นะโอเคครับผมขอเก็บปลาลุยต่อเลยเนาะ ก็หลังจากที่ผมได้3แต้มไปนะครับ ก็เงียบเลยฮะ <laughs> ทัศนวิสัยในการมองก็น้อยลงนะครับเพราะว่ามันมีคลื่นนะครับพี่นะ คลื่นนะครับ คลื่นก็ไหลมาเยอะนะครับ ก็เอา3แต้มแล้วพี่นะเนาะ พี่สมเกียรติก็อยู่ตรงนั้นเลยนะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ ก็ต้องครับผมพี่นะครับก็ต้องขอขอบคุณ นาวีมากๆนะครับที่ได้ให้ห้างให้ผมนะครับ ได้มานั่งเนาะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ ให้เกียรติผมนะครับหนุ่มม้งนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับครับผมไม่เป็นไรครับวันนี้นะครับ ผมก็ได้3แต้มนะ ซึ่งเป็นปลานิลที่ใหญ่ครับพี่นะครับโอ้ ใหญ่อะ ใหญ่กว่าที่ผมอยู่เยอะเลยครับพี่นะครับ ผมก็อาจจะต้องมาใหม่ครับพรุ่งนี้ครับก็อาจจะมาขอนั่งห้างของท่านใหม่เนาะถ้าท่านไม่นั่งนะ <laughs> ครับผมโอ้ตื่นเต้นนะพี่นะเนาะตื่นเต้นจังเลยอะกับการที่เรามาหมายแบบเนี้ย ผมก็เจอชะโดนะแต่ว่ามันไม่ทันจริงนะพี่นะครับ ไม่ทันจริงนะชะโดไวมากครับ เพราะว่าที่นี่มันไม่ถือกับว่าลกมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ขอลงไปข้างล่างเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งครับว่าดูซิว่า <coughs> พี่สมเกียรติจะได้กี่แต้มครับโอเคครับ ครับผมพี่นะครับแล้วผมก็มาถึงฝั่งริมนะครับ แล้วก็พี่สมเกียรตินะครับจัดมาหลายแต้มนะครับ <laughs> ซึ่งผมนะครับผมได้แค่3แต้มนะพี่นะแต่ก็ถือว่าเป็นแต้มใหญ่คุ้มค่ามากนะพี่นะครับ ซึ่งเราได้หลายแต้มมากเลยนะ นี่ครับโอ้นี่ พี่สมเกียรติว่ามากี่โล
ประมาณ โล 7
ใหญ่ครับพี่นะครับนี่เกือบ2 โลนะ ครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะพี่นะครับ วันนี้ครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลย ผมอะ นั่งอะไม่ค่อยมีปลาเท่าไหร่ครับนึ่งด้วยมีคลื่นครับส่วนพี่สมเกียรตินะครับมือแม่นนะ <laughs> ซัดไปหลายตัวครับส่วนผมนะครับ
นี่ตัวนี้ครับนี่ red dot red dot
นี่เลยครับ red dot นะฮะข้อดีนะครับ
ข้อดีนะ
ถือว่าช่วยได้เลยครับ
ถ้าช่วยได้ถ้าติดปืนได้ก็จะโอเคเลย
ถ้าพี่พีทน้าท่านไหนสนใจนะหาไปซื้อได้นะ พี่เนาะหาซื้อได้
ได้ หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปครับ
ครับแล้วแว่นตาใช้ดีไหมครับพี่สมเกียรติ
ใช้ดีมากเลยสุดยอดเลย
ใช้ดีมากเนาะ
เยี่ยมเลยเพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอแว่นแบบนี้มาก่อนคือสีชาสีอะไรก็ลองมาใส่อันนี้ดูก็โอเค
ครับ อันนี้จะเป็นทรงแฟชั่นแต่ว่าขาดีวัสดุงานเขาดี ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เองเลยครับพี่นะครับก็เอามาให้พี่สมเกียรติเนาะ ถ้า นาท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ โทรมาหาผมโดยตรงได้เลยครับ
ของเขานะไม่ใช่ของผมนะของเขานะ
ผมมีขายครับผมมีกระเป๋าแว่นตานาฬิกาอะไรผมมีหมดเลยนะครับชิวต่างหัวอะไรมีหมดนะโอเคครับพี่นะพี่ๆนะครับก็คลิปนี้ก็พี่สมเกียรติผมก็อาจจะลาเพียงเท่านี้นะพี่เนาะ เพราะว่าถ้าช่างอ่ะมันหลายแต้มฮะมันจะเสียเวลานะพี่นะเนาะโอเคครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สมเกียรติก็ต้องไปทำงานแล้วครับผมอาจจะต้อง มาคนเดียวนะพี่นะ
มีภารกิจ ก็วันอังคารหน้าเจอกันใหม่
จะเจอกับพี่สมเกียรตินะครับทุกวันอังคารนะครับ
ทุกวันอังคาร
ถ้าใครอยากดูนะครับเจอกับผมกับพี่สมเกียรติได้นะครับพี่สมเกียรติกับผมจะออกหมายทุกวันอังคารครับโอเคครับพี่นะครับก็ถือว่าเราก็ได้แต้มที่คุ้มค่ามากนะครับ
คุ้มมากวันนี้คุ้มมาก
คุ้มค่ามากเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไปฝากคุณภรรยาเนาะแล้วก็ ก่อนจบคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อึ่งนะครับเจ้าของเรือนะครับที่ได้ให้ผมกับ พี่สมเกียรติเนาะได้ออกหมายแล้วก็ขอขอบคุณน้าวีนะครับที่ได้ให้ห้างให้ผมนั่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งมากๆนะครับก็ขอบคุณพี่สมเกียรตินะครับที่
ใช่
เปรียบเสมือนพี่ชายดีคนนึงครับได้แนะนำสิ่งที่ดีๆอะไรอย่างนี้เนาะอะไรที่ไม่ถูกไม่ดีอะไรอย่างนี้เนาะแกก็คอยบอกตรงจุดไหนปลาลอยยังไงแกก็คอยบอกครับโอเคนะครับพี่นะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยนะครับ
อย่าลืมนะครับติดตามนักล่าลำตะคองด้วยนะครับ
ครับนักล่าลำตะคองครับพี่สมเกียรตินะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันที่บ้านเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ลูกชายมาแล้วนะครับ ถึงบ้านมืดค่ำแล้วนะนี่ ดู นี่ มาดูทางนี้นี่มาดูนี่ นี่ นี่ดู โอ้โห นี่เลย
สามตัวเหรอ โอ้ใหญ่มากเลย
นี่โอ้โหใหญ่มากพี่นะเอ้ย ใหญ่จริงฮะ ทำอะไรกินดิ ฮะ
อบเกลืออบเกลือ
ครับผมพี่นะครับ ผมก็มาถึงมืดค่ำเลยนะพี่นะครับถอดเสื้อนะครับ เอาเสื้อไว้ในรถละ เหงื่อแตกแล้วพี่นะครับโอเคครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิป ไม่ได้ทำคลิปกับข้าวนะครับ <laughs> ด้วยจากมันจะยาวไปเนาะพี่นะเนาะก็เดี๋ยวให้คุณภรรยาไป อบเกลือนะครับ กินเนาะก็อาจจะไม่ได้มีบรรยากาศตรงนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปแก้ตัวใหม่นะครับ พี่นะครับเนาะโอ้ยไม่ใช่แก้ตัวดิ ไปลุยใหม่ฮะไปคนเดียวครับพี่สมเกียรติไม่ได้ไปด้วยครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ถ้าพี่นานาท่านใดนะครับ ดูแลถูกใจนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมนะครับ หนุ่มม้งนะครับเสิดหนุ่มชาวดอยนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ พี่นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ